ความเข้าใจกับพี่น้องสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนที่เคารพทุกท่านนะครับว่า ไม่ใช่เป็นเพราะว่า ทางประชาชน ไม่เล็งเห็นว่ากองทัพไม่มีงบประมาณ ไม่ใช่ว่ากองทัพไม่มีงบประมาณ แต่เรียนให้ทราบว่าสถานการณ์โดรนและแอนตี้โดรนในยุคปัจจุบันเป็นการแข่งขัน แบบสัปดาห์ต่อสัปดาห์ ที่มีการเปลี่ยนแปลงในสงครามคลื่นความถี่ได้ทุกสัปดาห์ สิ่งที่เคยใช้ได้ในสัปดาห์หนึ่ง สัปดาห์ถัดไปอาจจะใช้ไม่ได้แล้วเพราะแอนตี้โดรนมีการพัฒนามากขึ้นจากฝั่งตรงกันข้าม เช่นเดียวกันสิ่งที่เป็นโดรนฝั่งตรงกันข้ามเคยใช้ไม่ได้ ในอีกสัปดาห์หนึ่งก็อาจจะเอาชนะแอนตี้โดรนของฝั่งอีกฝั่งหนึ่งได้การทำสงครามเช่นนี้เนี่ยจึงต้องการความเร็วที่ทันต่อสถานการณ์เท่านั้น ดังนั้นลำพังเพียงแค่งบประมาณอย่างเดียวอาจจะไม่ทันสถานการณ์ในสายตา ของท่าน